พูดสรวนเกมขอโทษด้วยนะจ๊ะ ขอโทษทุกคนด้วยนะ เพราะแบบ feel ยังอ้องอ้องเออเออ สวัสดีค่ะพอสอเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ เรื่องเป็นงี้คือแบบ feel แบบอยากอวดอะเธอเอ้ย คือเรื่องของเรื่องคือว่าช่วงหลายเดือนก่อนคือเรามีโอกาสได้สั่ง LANEIGE ใน Shopee เนาะคือ เราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรว่าจะได้ของแถมมาเวอร์วังขนาดนี้แบบเมื่อก่อนเราสั่งไอ้นี้เนาะไอ้ตัวเนี้ยWater Sleeping Mask EX หรือ XE เนี่ยEX เนี่ย ปกติคือเราใช้เป็นประจำอยู่แล้ว คือปกติเราก็จะไปซื้อที่แบบอ่ะอย่างเมื่อก่อนตอนเด็กๆก็แบบตอนเรียนสมัยเรียนก็จะไปซื้อที่เจเล้งเจเล้งตอนนั้นแพ็กเกจยังเป็นขวดแบบ เป็นเหมือนโอ่งอยู่เลยอ่ะใช้ตั้งแต่แพ็กเกจแบบ เหมือนโอ่งอ่ะแล้วก็ พอเริ่มเรียนจบก็ซื้อแถวตรงนั้นนะสยามเซ็นเตอร์วันใช่ปะ ที่ว่าลง BTS สยามปุ๊บแล้วก็เลี้ยว ขวา แล้วก็เข้าห้างไปก็จะเจอช็อปของ LANEIGE อ่ะนั่นแหละ ก็ส่วนมากก็ใช้แต่ LANEIGE แบบเป็นประจำอยู่แล้ว แล้วคือได้มีโอกาสสั่งนั่นแหละ แล้วแบบ รอบนั้นนะ รอบเนี้ยคือจำไม่ได้ว่าสั่งมาเดือนไหน ได้ของแถมมาค่อนข้างจะเยอะมาก ก็ได้C Radiant Cream นี่คร่าวๆที่จำได้นะ แล้วก็เคยรีวิวC Radiant Cream ไปแล้ว ใครอยากรู้ก็ไปดูได้นะว่าหน้าตามันเป็นยังไงเนาะ รอบนี้ก็คือเป็นของ โปรโมชั่น 10 เดือน 10 นะ ที่จะเอามาให้ดูกันเนี่ย คือใครที่ดูก็คือเป็นโปรโมชั่นของ 10 เดือน 10 นะ แต่ว่ามันอาจจะลงช้าไปหน่อย รอบนี้ก็เลยสั่ง เพราะว่าเรารีวิวRadiant C Cream ไปแล้ว แล้วปรากฏว่ามันใช้ดีไงก็เลยจะเอามา เราก็เลยสั่ง Radiant C แบบ ขวดใหญ่มาเลย หน้าตามันก็จะเป็นประมาณ นี้ เห็นไหม ที่จริงอย่างหลักเขาจะมี 4 ขนาดคือ 7 กรัม 10 กรัม แล้วก็ 30 กรัม แล้วก็ใหญ่สุดคือ 50 กรัม ตัวนี้เกมซื้อมาในราคา 888 บาทมั้ง แต่เป็นโปรของ 10 เดือน 10 นะ เดี๋ยวเกมให้ดูหน้าตาข้างใน แบบนี้ แล้วก็จะมีช้อนเป็นไม้พายแบบนี้ เป็นไม้พายแบบโอ้ยสีชุดกับสีแบบไม่ตั้งใจนะเธอ แต่คือนี่แค่พระเอกเดี๋ยวนางเอกจะตามมาเพราะว่าแบบเรื่องของเรื่องคือ เราเห็นของแถมในโปร 10 เดือน 10 มันได้เยอะมากมากๆจริงๆเธอเอ้ยอยากอวดแล้วก็อยากจะบอกด้วยว่าตัวไหนมันใช้ดีอีกนะคะ เพราะมันแถมมันในนี้ด้วยอ่ะอันนี้คือเรื่องของเรื่องคือจะสั่งอันนี้แหละ แต่ของแถมมันได้มาอีกก็คือ Radiant C Cream อีก 2 หลอดขนาด 7 กรัมก็รวมกันเป็น 14 ถ้ารวมกับกล่องใหญ่แล้วก็เป็น 44 ml ก็คือเกือบได้ 50 ml แล้วนะ ตอนนั้นได้มาแบบ ก็ใช้จนสามารถรีวิวได้พูดตามความรู้สึกได้เลย แล้วอย่างที่ 2 เอาอะไรก่อนดีอ่ะ ตัวนี้ได้เป็นของแถมมาใหม่ อันนี้ตัว เป็น Laneige Water Bank Moisture Essence ขนาด 10 ml 2 ขวด เป็นหัวปั๊มด้วยนะเธอ เก๋นะ คือเขาใส่ใจแพ็กเกจแบบของแถมมากหรือ อันนี้คือของแถมอย่างที่ 2 ต่อไปของแถมแบบที่ 3 ซึ่งเคยใช้แล้วอันนี้ก็เป็น Water Bank Moisture Cream EX อันนี้ คือตัวนี้เกม ระหว่างที่ว่าเมื่อก่อนสั่งตัวนี้มาเนาะ มันก็ได้แถมมาอยู่ประมาณ 2 หรือ 3 อันเกมไม่แน่ใจคือก็สามารถรีวิวได้อะเดี๋ยวเกมไว้คราวหน้าเกมจะมารีวิวเอา แพ็กเกจ tester นี่แหละมารีวิวให้ฟังแล้ว อย่างต่อไปก็คือ Cica Sleeping Mask ตัวนี้คือ 10 กรัมเหมือนกัน 10 ml 10 กรัม 10 ml 10 ml นะคะ ตัวนี้คือบอกเลยว่าไม่เคยใช้แต่ ตัวสีฟ้าประจำอยู่ตัวนี้ไม่เคยลองใช้แต่เดี๋ยวลองใช้ก่อนว่าเป็นยังไง ใครเคยลองใช้ตัวนี้บ้างบอกกันหน่อยว่าเป็นยังไง นะ อันนี้อีก 2 กระปุกนะ ของแถมนะเนี่ยเธอ อันนี้ของแถม อย่างสุดท้ายที่เป็นของแถมก็คือ ตัวนี้แหละ แต่คือย่อไซส์มาเหลือ 10 ml แต่ 10 ml อ่ะ คือให้มาเท่าไหร่รู้ปะ 1 อัน 2 อัน 3 อัน 4 อัน 5 อัน 50 ml อ่ะเธอ ก็คือใช้แบบ ใช้ลูกบวชเอาอย่างนี้ดีกว่า กระปุกใหญ่มันกี่ ml วะ 70 ml กระปุกใหญ่คือ 70 ml อันนี้ได้ 50 ml ก็เยอะ เข้าใจใช่ไหม คือแบบ ซื้อครั้งหนึ่งซื้อช่วงโปรแบบ 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 10 10 11 11 12 12 คิดว่าช่วงโปรเดือน 12 12 ต้องแบบ ต้องมีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์มากแน่เลย เพราะมันเป็นช่วงคริสต์มาสด้วยช่วงปีใหม่ด้วยต้องมีของแถมเยอะมากแน่เลยก็เตรียมกระเป๋า ไว้แหกเลยได้ของมาเยอะ คือแบบ แล้วแบบเราเสียตังค์ไปคือมันคุ้มที่จะเสีย เกมก็ไม่เคยรีวิวตัวนี้ให้ฟังเลยนะว่า ความรู้สึกเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวไว้วันหน้าโอกาสหน้าเดี๋ยวจะมารีวิว แล้วก็ ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ก็ใช้แล้วจนแบบรู้สึกว่า ดี เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟัง มีประมาณนี้ นะคะ ดูพูดสรวนไหมถ้าพูดสรวนเกมขอโทษด้วยนะจ๊ะ ขอโทษทุกคนด้วยนะ เกมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เกมด้วยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ พอสอนจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ ลาไปแล้วกับ เปิดกลุ่ LANEIGE โปร 10.10.10 นะจ๊ะ บ๊ายบาย